การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ เป็นการได้สิ่งที่ประเสริฐ ยิ่งกว่าการได้สมบัติใดๆในโลก เพราะมนุษย์สมบัติเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญ ที่จะทำให้เราได้โลกุตตรสมบัติ คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน ถ้าเราสร้างบุญกันเต็มที่ บุญก็จะติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ จนกว่าจะได้บรรลุจุดหมายปลายทางของชีวิต และในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ เราก็จะไม่พลัดตกไปในอบายภูมิ จะมีสุคติภูมิเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น ให้เร่งรีบสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ ทำความดีให้ได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะบุญใหญ่ ที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ที่เราจะต้อง รีบลงมือนะจ๊ะ มีวาระพระบาลีที่พระสาคระอรหันต์ กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ใด พึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก ยังดำรงพระชนชีพอยู่ก็ดี พึงบูชาพระบรมธาตุ แม้ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด แม้พระองค์ท่านนิพพานแล้วก็ดี เมื่อจิตอันเลื่อมใสของผู้นั้นเสมอกัน บุญก็มีผลมากเสมอกัน เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงทำสถูปบูชาพระบรมธาตุ ของพระชินเจ้าเถิด พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระธาตุ ของพระอรหันต์ทั้งหลาย จะมีลักษณะที่พิเศษกว่ากระดูกของมนุษย์ทั่วไป เพราะพระอริยเจ้าเหล่านั้น ท่านบำเพ็ญภาวนา กลั่นกายวาจาใจ ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ ในตัวของท่านเองให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา จนอาสวะกิเลสทั้งหลายหลุดล่อนไปจากใจ นอกจากใจจะใสสะอาดแล้ว กายและพระอัฐิธาตุของท่าน ซึ่งเป็นธาตุหยาบๆที่ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ก็พลอยบริสุทธิ์ไปด้วย เมื่อสังขารร่างกายถูกเผาไป พระบรมธาตุของท่าน จึงมีความบริสุทธิ์เหมือนดอกมะลิตูม หรือใสเหมือนแก้วมุกดาที่เจียระไนแล้ว หรือเหมือนจุลทองคำ หลงเหลือให้ผู้มีบุญได้เห็น พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เนื่องจากพระองค์ทรงมีพระชนเพียง80 ชันษา ก็ดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้น พระองค์จึงดำริว่า ศาสนาของเรายังไม่แพร่หลายไปไกล เมื่อเราปรินิพพานแล้ว มหาชนถือเอาพระบรมธาตุ แม้ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดทำเจดีย์บูชา ด้วยจิตที่เลื่อมใส จะมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เพราะฉะนั้น เมื่อพุทธบริษัททั้งสี่ ได้ทำการสลายพระสรีระของพระองค์แล้ว พระบรมธาตุ7อย่างคือ พระเขี้ยวแก้วทั้งสี่ พระรากขวัญสอง แล้วก็พระอุณหิต จะไม่กระจัดกระจายไปไหน จะอยู่รวมกัน พระธาตุนอกนั้นกระจัดกระจายกันไป พระธาตุเล็กๆทั้งหมด ได้มีขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด พระธาตุขนาดกลางเท่าเมล็ดข้าวสารหักกลาง พระธาตุขนาดใหญ่ มีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวหักกลาง ซึ่งหลายๆท่านก็คงได้เคยเห็น พระบรมธาตุเหล่านั้นมาบ้างแล้ว ในพระบาลีได้บันทึกเอาไว้ เกี่ยวกับการปฏิบัติ ต่อพระบรมสารีริกธาตุ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หลังจากที่ได้เสร็จสิ้นการประชุมเพลิง พระสรีระของพระพุทธองค์แล้ว เหล่ามลกษัตริย์ก็ได้รวบรวมพระบรมธาตุมาบูชา ส่วนกษัตริย์จากเมืองต่างๆ ก็ยกทัพมาขอพระบรมธาตุ เพื่อนำไปบูชาบ้าง กษัตริย์ทั้ง8เมืองที่ยกทัพมาในสมัยนั้นได้แก่ พระเจ้าอชาตศัตรูจากแคว้นมคธ กษัตริย์ลิจฉวี เมืองเวสาลี เจ้าสักยะเมืองกบิลพัส กษัตริย์ถูลี เมืองอลกปะ กษัตริย์โกริยะเมืองรามคาม พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวททีปะ พวกเจ้ามละเมืองปาวา และพวกเจ้ามละ เมืองกุสินารา โทนพราหมณ์สดับเรื่องการวิวาทของกษัตริย์แต่ละเมืองแล้ว ก็ดำริว่าการทะเลาะกันถึงขั้นต้องทำสงคราม เพื่อแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุนั้น เป็นการไม่สมควรยิ่ง จึงได้กล่าวสุนทรวาจา ทำการไกล่เกลี่ย และตกลงกับพระราชาแต่ละเมืองว่า จะแบ่งพระบรมธาตุให้ไปบูชากันทั้งหมด กษัตริย์ทุกองค์จึงยินยอม โทนพราหมณ์สั่งให้เปิดรางทอง แล้วทำการแบ่งพระธาตุ ออกเป็น8ส่วน ให้กษัตริย์ทุกๆพระองค์ แล้วตนเองก็ถือโอกาสที่ทุกคนเผลอ หยิบฉวยเอาพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวา เก็บไว้ในระหว่างผ้าโพก เจ้านครแต่ละพระองค์ได้ไปองค์ละ2 ทนานพอดี รวมเป็น16 ทนาน เมื่อโทนพราหมณ์กำลังแบ่งพระบรมธาตุอยู่นั้น ท้าวสักกะจอมเทพสำรวจดูก็ทรงทราบว่า โทนพราหมณ์ฉกเอาพระเขี้ยวแก้วไป จึงเสด็จลงจากเทวโลก อธิษฐานอาราธนาให้พระเขี้ยวแก้ว เคลื่อนจากผ้าโพก มาประดิษฐานในพระอบทองคำ แล้วทรงนำไปประดิษฐานไว้ณพระจุฬามณี เจดีย์ในเทวโลก พระอินทร์ท่านไม่ได้ขโมยนะจ๊ะ แต่ได้มาด้วยพุทธานุภาพ เพราะพระบรมธาตุนี้ สมควรกับผู้มีบุญในสวรรค์ ฝ่ายพราหมณ์ครั้นแบ่งพระบรมธาตุแล้ว ไม่เห็นพระเขี้ยวแก้ว แต่เพราะตนฉกเอาโดยกริยาของขโมย จึงไม่กล้าถามใครๆได้แต่คิดตำหนิตัวเอง ที่ไม่สามารถ รักษาพระเขี้ยวแก้วเอาไว้ได้ มองเห็นเพียงทนานทองคำที่ใช้บรรจุพระบรมธาตุ จึงขออนุญาตนำเอาทนานนั้นไปบูชา ทางด้านพวกเจ้าโมริยะ เมืองปิภลิวันได้สดับว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในเมืองกุสินารา จึงทรงส่งทูต ไปหา พวกเจ้ามละเมืองกุสินารา เพื่อขอพระสรีรธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง จะได้นำกลับไปประดิษฐาน เพื่อให้มหาชนได้สักการะบูชา จะได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า แต่เนื่องจากโทนพราหมณ์ได้แบ่งพระสรีรธาตุไปหมดแล้ว เหลือแต่พระอังคารเท่านั้น พวกทูตมาแล้วก็ไม่ยอมให้เสียเที่ยว คิดว่าดีกว่าไม่ได้อะไรกลับไปเลย จึงชักชวนกันกวาดเอาพระอังคารกลับไปบูชา สรุปแล้ว พระสถูปบรรจุพระสรีรธาตุในสมัยแรกๆมี8แห่ง รวมที่บรรจุธนานทอง และพระสถูป บรรจุพระอังคาร จึงเป็น10แห่ง กษัตริย์แต่ละพระองค์ เมื่อทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับไปแล้ว ต่างก็ทำการก่อสร้างพระสถูปเจดีย์ และทำการฉลองกันตลอด7วัน7คืน อานิสงส์ในการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ไม่ใช่ของพอดีพอร้ายนะจ๊ะ ถ้าบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใสกันจริงๆก็จะบังเกิด เป็นอานิสงส์ใหญ่ทีเดียว เหมือนตัวอย่างของ พระสปริวาริยเถระ เมื่อท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ได้ ระลึกชาติไปดูภาพการสร้างบารมี ในอดีตตัวท่าน ว่าได้สั่งสมบุญอะไรเอาไว้บ้าง จึงทำให้ได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านได้พบว่า ตัวท่าน เคยบำเพ็ญบุญในศาสนาของพระพุทธเจ้า มาหลายพระองค์ โดยเฉพาะในยุคสมัยของพระปัทุมุตตระพุทธเจ้า ท่านได้เกิดเป็นลูกมหาเศรษฐีประจำเมือง เมื่อพระบรมศาสดา ดับขันธปรินิพพานแล้ว มหาชนได้เก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ไว้ แล้วช่วยกันสร้างมหาเจดีย์ เพื่อประดิษฐานพระบรมธาตุ อุบาสกแก้วท่านนี้ ได้ร่วมบริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างเรือนครอบพระเจดีย์ ด้วยแก่นไม้จันทร์ แล้วทำสักการะบูชาพระสถูปนั้น ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา จนตลอดชีวิต ด้วยบุญกุศลนั้นนั้น ทำให้ท่านได้ท่องเที่ยวไปในเทวโลก และมนุษยโลก ได้เสวยสมบัติใหญ่ในโลกทั้งสอง พอมาในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าของเรา ท่านได้จุติจากสวรรค์ ลงมาเกิดเป็นลูกเศรษฐีผู้ใจบุญ พออายุครบบวชก็ตัดสินใจออกบวชด้วยศรัทธา บวชได้ไม่นาน ก็สามารถ ทำใจให้หยุดนิ่ง ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านระลึกถึงบุพกรรมอันนี้ ก็บังเกิดความปีติสมนัส ถึงกับเปล่งอุทานว่า โดยอานิสงส์ที่เราได้บูชาพระสถูป ด้วยไพรที่ไม้จันทร์ ในครั้งนั้น ในภพที่เราเกิด ทั้งที่เป็นเทวดาหรือมนุษย์ เราไม่เห็นความที่เราเป็นผู้ต่ำทรามเลย ในกัปที่ 1,500 แต่กัปนี้นะ เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ8 ครั้ง ทรงพระนามว่า สมตะ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ได้ทำเสร็จแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าอานิสงส์ของการบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้จะทรงพระชนอยู่ หรือดับขันธปรินิพพานเป็นนานแล้วก็ตาม ผลบุญนั้นไม่ต่างกันเลย เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอจินไตย ผลบุญของผู้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นอจินไตย คือคำนวณบุญกันไม่ถูกว่า จะได้บุญมากมายเพียงไร เหมือนเม็ดฝนที่ตกลงในจักรวาลที่ไม่มีลมพายุ ยากที่จะคำนวณได้ว่า มีปริมาณเท่าใด เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคนหมั่นบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการปฏิบัติบูชา และอามิสบูชา สำหรับท่านใด ที่มีพระธาตุ หรือพระบรมสารีริกธาตุ ก็ให้เก็บรักษาบูชาด้วยความเคารพนะจ๊ะ ครั้งใดที่เห็นพระธาตุที่ใสบริสุทธิ์แล้ว จะได้เกิดกำลังใจ ที่จะชำระกายวาจาใจของเราเนี่ย ให้ใสบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ชีวิตของเราก็จะได้มีสุคติเป็นที่ไป และใจของเรา จะถูกยกให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะบรรลุ จุดสูงสุดของชีวิต คือ ได้บรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์